นี่
อืม
จะทำอะไรอ่ะ นี่พาฉันมาที่นี่ทำไมจะฟ้องไม่ใช่เหรอ จะมาฟ้องใครที่นี่
ฟ้องกับสวรรค์
ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม
บนโลกนี้ เรื่องของผม มีแค่ผมกับสวรรค์ที่รู้ แต่ว่าตอนนี้ คุณก็รู้แล้ว ฉะนั้นต่อไปเรื่องของผมคุณอย่าเอาไปบอกใครเด็ดขาดนะ และต้องเก็บเป็นความลับด้วย
ทำไมฉันต้องอยากรู้เรื่องคุณด้วยหรือต่อให้รู้ฉันก็ไม่อยากจะมาวิเคราะห์ว่าเรื่องไหนจริงไม่จริง
ผมจะบอกแต่ความจริงกับคุณ
ทำไมฉันต้องเชื่อ
เพราะผมจะไม่โกหกคุณและสวรรค์ไง
ว้าวนี่มันโกหกคำโตชัดๆเลย
โอเค เราดูท้องฟ้าสิ คุณรู้สึกยังไง
ว้าว ดวงดาวกำลังส่องสว่าง ธรรมชาติสวยมาก มหัศจรรย์มาก
ผมคิดว่าคุณทำงานกับคอมพิวเตอร์ตลอดจนเมินเฉยกับสิ่งง่ายๆและความจริงที่อยู่รอบตัวเอ่อตอนนี้คุณได้มองท้องฟ้ารู้สึกว่ามันคือเรื่องจริง แล้วลองมองตาผู้ชายคนนี้สิ คุณจะรู้ว่าเขาโกหกไหม จริงไหม
ว้าว คุณตาตีจัง
<laughs> ผมจริงจังนะเนี่ยผมตาสองชั้นใส่ร้ายผมอีกแล้ว
โกหกอย่างจริงจังละมั้ง ฉันใส่ร้ายคนเก่งมาก